สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ก็ พัดลมตรงนี้นะครับ มันล้มครับใบแตกครับ แกนหมุนคล่องตัวปกตินะครับ
สวยมากเลย
นี้ก็เราก็จะไปซื้อใบมาใส่ใหม่นะครับเป็นของชาร์ปนะครับ
โอเคแล้ว
พอเราซื้อใบมาใส่นะครับปุ๊บ ดูโอเคเหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็นใบของฮาตาริ16 นิ้วเหมือนกันนะครับแต่ของชาร์ป ใบมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับแต่ทีนี้เราไปซื้อเอ๊ะมันเหมือนกันจังเลยนะครับเราก็ลองมาใส่ดูนะครับ ครับผม
ก็ใครที่ไม่ได้เก็บก็ไปเก็บเอาซะนะ
ก็ใส่เสร็จแล้วนะครับลองหมุนดู มันจะหมุนคล่องนะครับ ลองกดเบอร์ดูครับผม นะครับ ปรากฏได้ยินเสียงแก๊ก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 นะครับเนี่ย ครับ เหมือนจะรอดแหล่ไม่รอดแหล่นะครับ ก็คือใบมันติดนั่นเองนะครับมันติดขอบนะครับเพราะว่า นี่ครับถ้าเราใส่ตัวนี้แน่นๆอีกหน่อยนึงติดเลยครับนี่ผมใส่หลวมๆไว้แต่ผมจะลองหมุนให้ดูครับ ครับผม พอใส่เข้าไปมันอยู่เลยครับเพราะว่ามันแน่นนะครับมันหมุนไม่ไปครับ มันหนืดๆครับเนี่ยมันไม่ลื่นนะครับแล้วก็ถอดออกมาใหม่นะครับ ตรงที่มันติดนะครับมันติดตรงนี้นี่ ครับติดกับขอบแบบนี้ครับตรงที่เห็นนี่ครับติดกับขอบแบบนี้ มันติดกับตัวนี้ครับ ตัวนี้มันลึกนะครับนี่ตรง สลักมันอยู่ลึกนะครับ มันเลยถูตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดเราซื้อมาแล้วนะครับไปเปลี่ยนก็ยากนะครับไปซื้อมาต้องแก้ไขนะครับให้มันใส่กันได้ เราจะขูดเอาตรงนี้ออกนิดนึงนะครับนี่ขูดข้างๆนะครับนิดเดียวนะครับ วิธีการขูดของผมก็ผมใช้ลูกหมูนะครับเอาเท่าที่เห็นอยู่เนาะ ก็แบบนี้ครับแล้วก็ จะป้ายออกทีละนิดนะครับป้ายออก ป้ายออกอย่างนี้ครับป้ายแป๊ดแป๊ดออกให้มันรอบนะครับแล้วเราก็มาดูวิธีกันครับผมเดี๋ยวก็เสียบปลั๊กเลยครับผม ของผมเป็นลูกหมูที่มันไม่มีรูนะครับถ้าเสียบปลั๊กจะติดเลย นี่ครับเพื่อนๆครับก็ ผมปาดออกอย่างแน่นอนครับ ก็ ให้ตรงพวกนี้ครับมันยุบลงไปนิดเดียวครับ มันถูนิดเดียวเองครับผม เดี๋ยวเราก็ จะใส่ดูนะครับวิธีการแก้ไขเนาะแบบ เราไม่ต้องไปซื้อใหม่นะครับ มันออกนิดเดียวมันไม่มีผลอะไรกับพัดลมนะครับไม่มีผลอะไรกับใบเนาะ แล้วก็เอามาใส่ดูนะครับ นี่ก็หมุนเข้าไปแน่นๆเลยครับเพื่อนครับ ลองหมุนดูครับนี่ครับคล่องตัวแล้วครับผม เดี๋ยวเราเสียบปลั๊กนะครับก็ลองกดปุ่มดูครับต้องคล่องตัวแบบไม่มีเสียงดังแก๊กแก๊กเลยนะครับ กดเบอร์หนึ่งก่อนครับอันดับแรกนะครับ เรียบร้อยครับผมหมุนปกตินี่เบอร์หนึ่งนะครับเบอร์หนึ่งก็ยังหมุนแรงเลยครับ โอเค ก็ส่งลูกค้าได้นะครับตัวนี้วิธีการแก้ไขเนาะตัวนี้ลูกค้ามาให้เปลี่ยนใบใหม่นะครับพอเปลี่ยนไปเสร็จ ปรากฏว่ามันไม่หมุนครับมันติดแกนนะครับเราก็สามารถแก้ไขง่ายๆนะครับบางคนต้องเอากลับไปเปลี่ยนมันจะยากครับ หรือเรามีมีดคัตเตอร์นะครับค่อยๆขูดออกมาได้นะครับมันนิดเดียวเองครับผมเนาะ ก็เป็นวิธีหนึ่งที่วิธีการซ่อมพัดลมนะครับวิธีการแต่งใบเล็กน้อยนำมาฝากเพื่อนๆถ้ามีประโยชน์กดติดตามด้านล่างด้วยนะครับเดี๋ยวกดรูปกระดิ่งด้วยเพื่อนๆใหม่ๆเข้ามาก็อย่าลืม กดติดตามให้ผมด้วยนะครับกดรูปกระดิ่งมาด้วยเดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรดีจะได้เห็นนะครับผมลงคลิปหน้าต่อไปมีอะไรมีประโยชน์ก็จะ ได้นำมาแก้ไขได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ได้เงินนะครับโอเคเราคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับคลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ